สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TAPaco เกม RagnarokXNextGeneration วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง KVM Tip นะครับผมเป็น part ที่ สาม นะ เราจะมาพูดเรื่องการคำนวณความแรงกันดีกว่า แล้วก็เราจะมาพูดเรื่องว่าการบิวตัวเพื่อ พี วี พี เนี่ย จริงๆแล้วเรามีปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องเอามาบวกลบคูณหารกันนะครับ แล้วคำนวณเหมือนกับการตี monster ปกติหรือเปล่านั้น เดี๋ยวเรามาพบกันเลยครับ การคำนวณความแรงของตัวละครมีคนพูดถึงกันบ่อยมาก โดยเฉพาะใน พี วี พี ที่ยังไม่มีใครแกะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดใน Discord ของ เซ ทรา นะครับ เป็นช่อง YouTube Channel นะครับผม แล้วก็เป็นบุคคลที่แกะ patch ออกมานะ แกะ patch ออกมาให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวก่อนหน้า หรือว่าได้รู้รายละเอียดเรื่องลึกนะครับ ในหลายๆอย่างของตัวเกมนะครับผม ยังมีการนำสูตรเนี่ยมาทดลองกันทุกวันเลยนะฮะ จะมีการแบบเอา Excel นะครับมาโชว์กันแล้วให้แต่ละคนก็ลองไปลองก๊อปไปแล้วลองไปพิสูจน์แล้วมา Comment กันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บางคนก็ใช้ชุดคำนวณเดียวกันได้ บางคนก็บอกว่าเออมันไม่ได้มันไม่ตรง สรุปนะฮะคือปวดหัวครับ ผมก็เลยลองเอาวิธีของผมมานำเสนอนั้นคำเตือนวิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องและดีที่สุด ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน มีรายละเอียดที่ขาดหายไปเพื่อทำให้เข้าใจง่าย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างที่รู้กันนะครับ ค่าความเสียหายหรือ damage ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยจะใช้สูตรที่เข้าใจง่ายก็คือ damage นะครับ เท่ากับ Attack คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ Final P Pen แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกด้วย Final Bonus แล้วก็บวกด้วย Damage Bonus จากนั้นนะครับนำค่าดังกล่าวมาคูณกับเปอร์เซ็นต์ของขนาดเผ่าพันธุ์ธาตุนะครับ โดยที่ทุกอันเนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยร้อยแล้วเราก็หาอะไรบางอย่างมาบวกเข้าไปเพิ่มนะครับผม พอเราได้ค่าพวกนี้มาหมดแล้ว เราจะมาจัดการกับค่าสุดท้ายและท้ายที่สุดนั่นก็คือค่า พี วี พี โดยที่เริ่มต้นเราจะสตาร์ทที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะบวกด้วย Final พี วี พี Damage Bonus เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะฮะ เราจะมาจบด้วยการบวกค่า พี วี พี Damage Bonus ที่เป็นค่าคงตัว ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรโดยรวมนะฮะที่ใช้จนถึงปัจจุบัน คำถามคือเราคิดแค่นี้ได้ไหมนะฮะ มันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเรามองในส่วนของ damage โดยตรง โดยที่เราไม่ได้มองถึงคู่ต่อสู้นะครับ หรือว่าสูตรค่าป้องกันของทางฝั่งตรงข้าม ถ้าหากเรานำสูตรค่าป้องกันของฝั่งทางฝั่งตรงข้ามเข้ามา เราก็จะได้ว่า damage ของเราเนี่ยจะเท่ากับ Attack คูณด้วย Final Damage Reduction อันนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าเอ่อใน monster เนี่ย เท่าที่เห็นคนแกะออกมาเนี่ย ไม่ค่อยมีใครแกะค่า Final Damage Reduction ของ monster ออกมาได้ แต่ของคนเนี่ย คือมีชัดเจนอยู่แล้วว่ามีแน่ๆนะครับ ดังนั้นการคำนวณใน monster เนี่ย อาจจะไม่ตรงตรงไปตรงมากับการคำนวณในคนซะทีเดียว เพราะว่ามันขาดในส่วนของ Final Damage Reduction นะครับ การ test ที่หุ่นฟางนะครับ ค่านี้จะเป็นค่าที่เราตรวจสอบได้ยากที่สุด และค่าเสียหายที่ได้รับจะใช้สูตรอะไร หรือว่าเรียกว่าค่าเสียหายนะครับที่ฝ่ายป้องกันจะได้รับจะใช้สูตรอะไรในการคำนวณนะครับ เราใช้สูตรเดิมเนี่ยแหละครับ แต่เราเอาค่าที่เป็นค่าพลังป้องกันเนี่ยมาลบนะครับออกจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา นั่นก็คือเอา Attack คูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกด้วย Final Pen ลบด้วย Final Def เปอร์เซ็นต์เราจะคูณกันต่อด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกด้วย Final Damage Bonus ลบด้วย Final Damage Reduction นะฮะ เมื่อเราคำนวณ สาม ค่านี้ออกมาได้ปุ๊บนะฮะ เราก็เอามาบวกกับ Damage Bonus นะครับ ซึ่งตัวตรงข้ามก็จะเป็น Damage Reduction นะครับ เป็นค่าคงที่เนาะ พอคำนวณอันนี้มาได้เราจะได้มาก้อนหนึ่งใช่ไหมครับ จากนั้นเราจะก้อนนี้ไปคูณเรื่องไซส์ เรื่อง type เรื่องธาตุนะครับ แล้วก็ค่อยมาคูณในส่วนของ พี วี พี โดยที่ พี วี พี เนี่ยเราก็ใช้เหมือนคล้ายๆกันครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกด้วย Final พี วี พี Damage Bonus ลบด้วย Final พี วี พี Damage Reduction จากนั้นค่อยนำทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้อันสุดท้ายจริงๆแล้ว คือบวกด้วย พี วี พี Damage Bonus ลบด้วย พี วี พี Damage Reduction คราวนี้นะครับ เราคิดย้อนกลับ ถ้าเราเป็นฝ่ายตั้งรับ แล้วเราต้องการที่โดน damage น้อยที่สุด เราควรจะเพิ่มที่ตรงไหนนะ ผมแยกสูตรออกมาเป็นสองสี คือสูตรสีน้ำเงินกับสูตรสีแดง สูตรสีน้ำเงินก็คือสูตรค่าคงตัวทั่วไปที่เราสามารถทดสอบในสนามหุ่นฟางได้บางส่วนนะครับผม เรามาดูที่สีสูตรสีน้ำเงินก่อน สูตรสีน้ำเงินถ้าหากเราต้องการทำให้เราโดน damage น้อยที่สุดมันง่ายมากเลย ก็คือทำให้ค่าใดค่าหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ ในนี้น่าจะไม่มีติดลบนะ ดูกันที่สูตรสีน้ำเงินก่อนนะครับ เราจะมี สาม ค่าหลักใช่ไหม ด้วยตัวสูตรเนี่ยมันเป็นการคูณกันนะครับ ถ้างั้นเราก็แค่ทำให้ค่าใดค่าหนึ่งนะครับเป็นศูนย์ เอ ที เค เราไม่สามารถทำเป็นศูนย์ได้นะครับผม แต่ว่าเรามาดูตัวคูณตัวที่สอง นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกด้วย Final P-Pen ลบด้วย Final Defense นะครับ ถ้าหากเรามีค่า P-Pen ที่ หนึ่งร้อย แล้วเราหาค่า Final Defense เข้ามาได้ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ พอ Final P-Pen ลบด้วย Final P-Def ปุ๊บนะครับผม มันจะได้เป็นติดลบ หนึ่งร้อย พอเอาไปบวกกับค่าพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นศูนย์นะครับ Attack คูณศูนย์คูณด้วย Final Damage Bonus ยังไงก็เท่ากับศูนย์ แสดงว่าการคำนวณบริเวณนี้ให้ค่าทั้งสูตรเป็นศูนย์นะครับ แล้วเราค่อยไปบวก Damage Bonus อีกทีหนึ่ง แล้วก็ลบ Damage Reduction อีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าหากเราทำก้อนนี้เป็นศูนย์แล้ว การคำนวณจะเกิดอะไรขึ้น อ่า ถ้า damage bonus ของเรายังเป็นศูนย์อีกนะครับ ก็คือเราไม่โดนเกือบไม่โดนโจมตีเลยสักทีเดียวนะครับผม แต่ถ้า damage bonus เรายังเป็นบวกอยู่ เราก็ไปคูณเรื่อง type เรื่อง Element นะครับผม การคูณด้วย Element อาจจะมาคูณก่อนตัวบวก damage bonus ก็ได้นะ ค่ามันจะคาดคาดเคลื่อนกัน เพราะว่ามีทั้งคนที่ test ตอนเอาค่า damage bonus ไปบวกก่อน แล้วก็บวกทีหลังเนี่ย บางคนก็ได้ค่าตรง บางคนก็ได้ค่าไม่ตรงกัน อันนี้ผมขอเป็นไม่ confirm ไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าค่า damage bonus ของเรา ตอนนี้เราเป็นฝ่ายป้องกันเนาะ ถ้าค่า damage reduction ของเรามากกว่าค่า damage bonus ของฝั่งตรงข้ามอีกนะครับผม เราก็จะแทบไม่โดน ต่อจากนี้เราก็แทบไม่โดน damage แล้วนะ เออ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่อง type กับ size นะครับผม ซึ่งใน พี วี พี เราตัด สอง ส่วนนี้ไป เพราะว่ามนุษย์นะครับ หรือว่า player เนี่ยไม่มี type และไม่มีไม่มีเผ่าพันธุ์ และก็ไม่มีขนาดครับ แต่ว่าเรายังโดน Element ได้อยู่นะ ก็คือถ้าหากเราโดนโจมตีด้วยธาตุนั้น และเขาสามารถ buff ธาตุนั้นได้สูงพอ เราจะโดนโจมตีได้มากขึ้น แต่ผมขอตัดทิ้งออกไป เนื่องจากว่ามันไม่มีค่าเข้าคู่ นอกจากเราเปลี่ยนเกราะเป็นธาตุน้ำธาตุอะไรอย่างนี้ที่มันจะแบบว่าได้เปรียบเชิงธาตุเล็กน้อย อันนี้ผมขอตัดทิ้งไปก่อนละกันครับ ต่อมานะครับ สูตรคำนวณตัวสุดท้ายก็คือค่า พี วี พี นะ ถ้าหากก้อนทั้งบนนะครับ เราเป็นศูนย์คูณ พี วี พี เท่าไหร่ จะทำ พี วี พี มาเยอะแค่ไหนก็เท่ากับศูนย์นะครับ ก็ไม่ต้องคำนวณอะไรต่อ แต่ถ้าสมมุติเรายังเหลือ P damage bonus อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังบวกกันได้อยู่ครับ สูตรคำนวณ พี วี พี ผมใช้เป็นสีแดงนะครับทำไมถึงเป็นสีแดง เพราะว่าค่า พี วี พี เป็นค่าสุดท้าย ถ้าหากเราทำค่า P Final พี วี พี damage reduction ได้มากกว่า Final พี วี พี damage bonus ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ค่าพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลบด้วย หนึ่งร้อย จะเป็น ศูนย์ มันจะศูนย์ทั้งก้อนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ไปดูค่า พี วี พี damage bonus กับค่า พี วี พี damage reduction อีกครั้งหนึ่งทีหลังนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราทำให้เป็นศูนย์แบบง่ายๆ ตามสูตรนะครับผม แต่ง่ายขอขอย้ำอีกทีว่าเป็นความง่ายตามสูตร ก็คือเราไปทำที่ Final พี วี พี Damage Reduction ดีกว่านะครับ ยิ่งสูงมากเท่าไหร่นะครับผม ถ้าหากว่าติดลบได้ถึงร้อยแล้วไปเออถ้าหากไปลบกับร้อยแล้วกลายเป็นศูนย์นะครับ ก็คือทั้งก้อนใหญ่เป็นศูนย์แน่นอนนะครับ คนเลยจะไปทำเซตเมอร์ฟี่จากที่ผมอธิบายไปพอกลับมาคิดถึง damage ที่ได้รับจะเห็นวิธีการที่จะลบสูตรคำนวณนะครับ โดยการทำให้ค่าใดค่าหนึ่งสูงมากๆ หรือจะพูดง่ายๆว่าค่าต่างๆในเกมมีคู่ของมัน ผมขอตัด Physical กับ Magic ออกไปนะ เราจะพูดกันเป็น Final Pen กับ Final Def เลยนะครับ นะครับ Attack Stat เนี่ยกับ Def Stat ที่เข้าคู่กันอันแรกเลย Final Pen นะครับจะเข้าคู่กับ Final Def Final Bonus นะครับจะเข้าคู่กับ Final Reduction ถ้า Attack Stat ทั้งสองค่านี้ของเราไม่สามารถผ่าน Def Stat ที่เข้าคู่กันของคู่ต่อสู้ไปได้ จะทำให้ damage น้อยกว่า Attack ที่เราสร้างมา ผมมีตัวอย่าง สาม อันมาเพื่อให้เข้าใจง่ายนะ ก็คือ หนึ่ง ทำไม Falcon Sniper ที่ทำ damage ไม่สน Final P Def ถึงแรง สอง ทำไมสายเจาะเกราะทำค่า Final Pen ได้น้อยเกินไปถึงตีคู่ต่อสู้ไม่เข้า สาม ทำไมสาย Critical เวลาไม่ติด Critical ถึงเบามาก แต่ทั้ง สาม ตัวอย่างยังติด Reduction อยู่นะครับ ต้องเป็น skill ประเภท True Damage ถึงจะไม่สนใจนะฮะ แต่มีอันนึงที่ยังพิสูจน์ไม่ได้แล้วผมยังหาข้อมูลไม่ได้จนถึงตอนนี้ก็คือ ยังมีข้อสงสัยว่า Critical Damage เป็น True Damage หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจากสูตรคำนวณ Damage โดยทั่วไปที่สตรีมเมอร์หลายท่าน หรือว่าคนที่พยายามแกะสูตรหลายท่าน ได้คำนวณออกมาเนี่ยบางครั้งค่า Critical มันน้อยกว่า มันน้อยกว่าที่คำนวณไว้นะครับ ถ้าไปเทียบหุ่นฟาง หรือว่าไปเทียบกับ monster ทั่วไป บางครั้งมันได้น้อยกว่าที่คำนวณไว้ อันนี้เป็นผลมาจาก Damage Reduction หรือเปล่า อันนี้ยังเป็นคำถามอยู่นะครับ หากค่า Attack Stat ทั้งสองค่าและ Def Stat ทั้งสองค่าถูกหักล้างที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเป็น Damage ไม่เข้าครับ ถ้าเราทำทุกอย่างแล้วลดได้เยอะที่สุดนะครับ ตัวคำนวณตัวสุดท้ายของของสูตรคำนวณชุดแรกนะครับ ก็คือ Damage Bonus กับ Damage Reduction เพราะบางครั้งเนี่ยที่เราเห็นว่าเราตีสุลต่านเข้าเป็นหลักร้อย หลักพัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถเจาะสูตรแรกของเขาได้ และไปเข้าสู่สูตรคำนวณสูตรที่สองนะครับ ไปเข้าสูตรคำนวณของ P Damage Bonus แล้วก็เข้าสู่สูตรของ พี วี พี นะครับทำให้แบบว่าได้แต่ค่าสุดท้ายอย่างเดียวที่สามารถตีเข้านะครับ โดยที่ Attack ที่เราทำมานั้นศูนย์เปล่าไปเลย พอผ่านการคำนวณสูตรสีน้ำเงินมาได้ ก็ต้องเจอด่านต่อไปนะครับ ก็คือสูตรคำนวณสีแดงนะครับ Final พี วี พี Damage Bonus นะครับ เข้าคู่กับ Final พี วี พี Damage Reduction ทุกอย่างที่ทะลุ Final Def และ Final Reduction มาได้ยังต้องมาเจอกำแพงหินของ พี วี พี Stat ก็คล้ายกันถ้าหักล้างกันหมดก็จะไม่คิดสูตรนั้นทั้งหมดเลย เหลือแค่ พี วี พี Damage Bonus แล้วก็ พี วี พี Damage Reduction ทำให้คนส่วนใหญ่ใช้เซต Murphy เพราะว่ามี skill และการโจมตีที่ทะลุ Final Def และ Damage Reduction แต่ก็ต้องมาติดที่ค่า พี วี พี ที่เป็นตัวคำนวณตัวสุดท้ายสำหรับใครที่ไม่ผ่านมาตั้งแต่สูตรคำนวณน้ำเงิน ไม่ต้องถามเลยครับว่าทำไมตัวเราตีคู่ต่อสู้ค่อนข้างเบาเหมือนไม่ได้ตีเลย ดังนั้นผมมีวิธีคิดว่าจะสร้างแนวทางการทำตัวละครอย่างไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยถ้าเป็นระดับหัวจ่ายก็ไปเมอร์ฟี่บวกสิบสองเลยครับ เทคนิคต่อไปนี้ไม่สามารถช่วยอะไรท่านได้จริงๆนะครับ สอง ถ้าลบสูตรน้ำเงินออกหมด และหาวิธีจัดการกับสาย Critical กับพวกไม่สนป้องกัน นั่นก็คือ Falcon Hunter จะทำยังไงได้บ้างนะครับ สาม แล้วคิดยังไงว่าควรทำ Attack Stat เท่าไหร่ ขอตอบแค่คำถามที่สองกับคำถามที่สามนะครับ คำถามที่สองที่ว่าถ้าเราเป็นฝ่ายป้องกัน เราแก้ทางสาย Critical ได้โดยการเพิ่ม Final Anti Cri ปกติสาย Cri จะสู้กันเองลำบากอยู่แล้ว เพราะว่าสาย Cri ต้องอัพ luck ที่จะได้ Anti Cri มาด้วย ส่วนตัวละครอื่นๆ ก็สามารถหาได้ไม่ยาก มีทั้งอาหาร skill สัตว์เลี้ยง skill พีทและอื่นๆที่เราต้องรู้หลักๆ คือค่า crit rate หายากกว่าที่คิด การทำค่า anti crit ดูจะทำง่ายกว่า ต่อมานะครับ เราแก้ทางสายทะลุเกราะ Falcon Hunter ได้โดยการเพิ่ม Damage Reduction เรื่อง Damage Reduction ทำให้ดูดเลือดต่ำลงจริง ส่วน Damage เป็นไปตามคำอธิบาย ส่วนจะเป็นไปตามนั้นจริงหรือไม่ อันนี้ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ เพราะว่าผมไม่มี Falcon Hunter มาช่วยในการทดสอบนะ ทำ Damage Reduction เปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ย ก็ดูจะคุ้มนะครับ เพราะกันได้หลายอย่าง ต่อมานะครับ เป็นค่า Flee เนื่องจาก Falcon Hunter มีค่า Final Hit ที่ต่ำมาก Final Flee สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เริ่มหลบได้บ้างแล้ว นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจของ Stat Final Damage Reduction คือสายมือเดียวจะหาได้ง่ายกว่าสาย สอง มือ และ stat ที่ตรงข้ามกันนั้นก็คือ Final Bonus หาได้ยากเช่นกัน ถ้าเป็นตอนนี้ผู้เล่นระดับกลางคาดว่าจะมี Final Bonus อยู่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นหาค่า Damage Reduction มาหักล้างดูเป็นหนทางที่ง่ายกว่า คำถามข้อที่ สาม นะครับ เราจะบิวตัวเรายังไงให้ได้ตลอดไป ไม่มีครับ เพราะทุกช่วงเลเวลโลกนะครับ จะเป็น meta ของตัวละคร จะมีการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์การ์ดระดับการพัฒนาตัวละครที่แตกต่างกันไปในแต่ละคลาส เช่น อาวุธที่มี P-Pen ยิ่งอัปเกรด P-Pen ก็ยิ่งเพิ่ม เช่น เซตขาวที่มี stat ที่ปรับไปในอีกรูปแบบอย่างเซต แปดสิบ เป็นคู่ต่อสู้ที่ได้รับ damage เพิ่มขึ้น ส่วนเซต เก้าสิบ เพิ่ม PVP Damage Bonus เป็นต้น ทำให้ในการ build stat จะเปลี่ยนไปตามเลเวลโลกและ meta ของตัวละคร ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือส่องเพื่อน วิทสองพัน ได้ F Deep เท่าไหร่ งั้นเราจะต้องมี Final Pen เปอร์เซ็นต์เพิ่มเท่าไหร่ถึงจะพอ หรือช่วงนี้ Final Pen เท่าไหร่กันแล้ว เราต้องมีค่า Final Deep เพิ่มอีกหรือเปล่า แล้วเราจะหาจากไหน อีกวิธีก็คือเราต้องดูว่าเราแพ้ใคร แล้วเราพอจะทำอะไรได้บ้าง เช่น โดน Knight Boarding Bash ดูด ตีกระตุก จะหาการ์ดเสือมาใส่ก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่หัวจ่าย เราก็ทำอะไรได้บ้าง เป็นคำถามที่ต้องถามตัวเองเสมอ จะทำให้เกมสนุกขึ้นครับ ส่วนตัวผมเอง ผมมองว่าพอเป็น Guillotine Cross ผมจะกลายเป็นตำแหน่ง Support Debuff สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้สาย Dagger Double Attack และ skill มีท่า Debuff ลด P-Def ลด Final P-Def ลด PvP Damage Reduction Bleeding และอื่นๆทำให้เพื่อนตีแรงขึ้น ผมเลยเลือกใส่ชุดขาวที่ให้ stat debuff เพิ่มเติมทำให้เพื่อนผมทำ damage ได้สูงขึ้นไปอีก ส่วนชุดขาวนั้นจะมีค่า P-Def และ Final P-Def ถ้าพัฒนาอุปกรณ์ได้มากพอจะลดค่าต่างๆในสูตรแรก หรือสูตรสีน้ำเงิน แต่จะแพ้ทางสาย Critical Falcon Hunter เนื่องจาก ไม่ได้ใส่ Murphy Set หรือ พี วี พี Damage Reduction ดังนั้นการ์ดชุดผมเลือกการ์ด Damage Reduction แทนเลือดเปอร์เซ็นต์และเลือกเป็น Physical เพราะคิดว่ายังหนี Wizard ได้ ทำค่าฟรีมาแก้ทาง และหาค่า Anti Crit มาเพิ่ม ทั้งหมดนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัว บางอย่างเกิดจากการคาดเดา บางอย่างเกิดจากการทดลองที่ไม่เสถียรเลยไม่นำมาให้ดู เนื่องจากพอเลเวลตัวละครสูงและพัฒนาไปได้ไกล มีปัจจัยรบกวนเยอะจนทดสอบจริงจังยาก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ ถ้ามีคลิปเด็ดๆดีๆ อะไรมาใหม่เนี่ยก็จะได้ติดตามทันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ